วันนี้คุณพ่อทำอะไรกินคะ
ลาบปลาดุก
มีอะไรบ้างอันนี้ใช้อะไรบ้างคะ
ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชีนี่อันนี้ก็จะเป็นหอมเราหั่นไว้แล้ว เรามาดูการยำกันเด้อ นี่เครื่องเคียงเรา อันนี้ข่า
ข่าอ่อน
ข่าอ่อนหั่นซอยละเอียด นี่ทุกคน อันนี้จะเป็นเครื่องลาบปลาดุก ต้นหอมผักชี หอมแดง มะนาว ข่าหั่นซอยนะคะซอยเล็กๆเลย จะได้กินง่าย เราจะลาบปลาดุกกันเด้อ เราใช้ปลาดุก2ตัวทุกคน นี่พ่อทำให้มันเป็นยังไง จะทำอะไรเขาเรียกอะไร
ดึงก้างออก
ดึงก้างออกนี่แผ่นแรนออกแล้ว เนื้อปลาก็จะฉ่ำๆแบบนี้เด้อทุกคน อันไหนที่เป็นก้างเราก็เอาออก
แล้วก็สับ
สับให้ก้างมันละเอียด ให้เนื้อมันละเอียดเข้ากัน
ใส่ขิงครับ เอ้ยใส่ข่าอ่อนไปเป็นขิงซะแล้ว ใส่ข่าอ่อน ใส่หอมแดงครับนี่ ใส่ลงไปเลยวันนี้จะลาบแซ่บๆกันเลยครับนี่ แล้วก็ข้าวคั่ว สดใหม่ ใส่ลงไปเลยฟุ้งเลยข้าวคั่ว แล้วก็ อันนี้จะแซ่บๆนะครับพริกป่น แล้วก็ตามด้วย ผงนัว นี่ครับประมาณนี้ ตามด้วยน้ำปลา1ช้อนโต๊ะ ตามด้วยมะนาวครับใส่ลงไปเลย เปรี้ยวเลย
น้ำลายแตกเด้ หิวข้าว มะนาวน้ำดีเด้อ
แล้วก็ขอใส่ รสดีสักหน่อยนะครับ นี่แค่นี้พอแล้วก็คนให้เข้ากันเลย บ้านผมก็เรียกลาบปลาดุกนะครับอีสานเขาเรียกไงไม่รู้ป่นปลาดุกหรือเปล่า
น่าจะใช่ยังเคยเห็นเขาอย่างนั้น แต่มันก็น่าจะอย่างเดียวกันใช่ปะ
อย่างเดียวกันนะ ลาบ อีสานลาบง่ายๆครับ แห้งๆเลยเนื้อปลา นี่ใช้ปลาดุกย่าง2ตัว แห้งๆเลยชิมรสชาติ
พอชิมเลย
อร่อย ขาดอะไรครับแม่ครัว
เปรี้ยว
เปรี้ยวอีกครับ
เปรี้ยวแล้วเค็มอีกหน่อย
เพิ่มความเปรี้ยว เปรี้ยวไม่พอ
แซ่บ
ครับแซ่บๆผักชีหั่น ซอยลงไปครับใส่ นี่ครับ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนี่ สีสันน่ารับประทานมาก นี่ครับ ลาบปลาดุก
อ้าว ลืมซื้อแตงกวาพ่อ
นี่ครับ
ลืมซื้อผักแอม
นี่ นี่ครับน่ารับประทานไหมครับข้าวเหนียวร้อนๆหรือข้าวสวยร้อนๆครับ อร่อย
เนื้อปลาล้วนๆเลยจ้า
กินแบบ ลาบเสร็จใหม่ๆนะครับอร่อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับ
พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ
ลาบปลาดุก